สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมตลาดเช้าอำเภอแก่งคอยนะคะอำเภอแก่งคอยก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ ถ้าเห็นแปลกๆอย่างนี้นะคะ มอไซค์จอดกลางถนนได้คือที่นี่แก่งคอยค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะประมาณนี้ คิดดูว่าเศรษฐกิจมันก็ แย่พอสมควรศิลปินก็ไม่มีอารมณ์จะร้องเพลงอะนะคะ ตรงข้าม ที่มองเห็นนะคะ มองไปมันเป็นสถานีรถไฟอำเภอแก่งคอยค่ะ เป็นสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นย่านเมืองเก่าย่านเศรษฐกิจ ของอำเภอแก่งคอยเลยล่ะค่ะ นะคะ ก็เป็นย่านเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอแก่งคอยนะคะ มาถึงเจ้าแรกเราก็จะเห็น นี่ขายไข่ นกกระทา กล้วยทอดนะคะ อยู่หัวมุมใกล้ๆกับ ห้างทองซุนแถ่นนะคะ ใครที่มาเที่ยวแก่งคอย ถ้ามาจากรถไฟนะคะ เดินเข้ามาในตลาดก็จะเห็นนะคะ ร้านก็จะขายไปจนถึง4 โมง 5 โมงกันเนาะเจ๊เนาะค่ะ เดี๋ยววันนี้มันมีตลาดเกิดขึ้นใหม่นะคะ เป็นซอยเล็กๆนะคะ หรือตลาด ซอยเซเว่นเราเรียกว่าตลาดซอยเซเว่นนะคะแม่ตุ้ยก็ พาเพื่อนๆมาเลาะดู คุณยายมีเผือกมาขายด้วย ขายยังไงยายเผือก ถุงละ35เผือก มันบักลินฟ้า มันสองสีสามสีเลยค่ะ ทุกคนคุณยายปอกให้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นสายสุขภาพนะคะ คุณยายก็ขายอยู่หัวมุมเป็นบรรยากาศบ้านๆค่ะ นะคะ ตลาดแก่งคอยอันนี้ก็ถุงละ20 บาทถุงละ20 บาทพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดขอนขาว เห็ดขอนผักชะอม ผักอีสุก โอ้ย บักฮวงก็เป็นตาหักคือคนขายแท้ละ
เป็นตาหักคือคนขายเด้อ
เออเห็ดตุ๊บปุ๊บอยู่ เอ้ยเห็ดตุ๊บปุ๊คือเจ้าของนี่ ดูดีๆนะคะ อาจมี <laughs> รางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ ผักหวานก็มีนะคะ ก็ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันก็จะเงียบเหงาหน่อย แต่ก็ ถือว่าน่าจะขายดีกันอยู่เนาะช่วงนี้เช้าๆเนาะเพราะว่าเห็นเก็บไปแล้วหลายร้าน นี่ก็จะเป็นดอกกระเจียว ถ้าแบบนี้ก็คือปลูกเอง นะคะ
ขายหน่วยเท่าไหร่
นี่ค่ะ มะเขือพวง
ลูกละ 20
เนี่ย 10 บาทพี่น้องเอ้ยนี่10 บาทมีกล้วย กล้วยขายมีน้ำพริกปลาร้า10 บาทถูกๆนะคะ แกงมะรุม ฝั่งนี้ก็จะเป็น
น้อย
ขนม ข้าวเกรียบปากหม้อ สาคูไส้หมู ขนมถั่วแปบ ทำกันสดๆเลย นี่ทำกันสดๆ น่ากินค่ะ เจ้านี้แม่ตุ้ยเคยกินแล้วนะคะ อร่อยค่ะ confirm ได้ ตลาดเช้าแก่งคอยนะคะ มี ในซอยนี้ก็จะมีไปจนถึง เกือบเที่ยงแหละค่ะ จนกว่าจะไม่มีคนเดินแล้วนะคะ ขายดีไหมคะ
วันนี้พอได้
พอได้นะคะ ไส้น่ากินค่ะ น่ากินนะคะ อันนี้ไส้อะไรคะเนี่ย
หน่อไม้เห็ดหอม
หน่อไม้เห็ดหอม อ๋อ นี่เพื่อนๆมีหน่อไม้เห็ดหอมด้วย แล้วก็มีอันนี้กุ้ยช่ายเนาะ ใช่ไหม กุ้ยช่าย
ใช่ปากหม้อ
กุ้ยช่าย
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบ มีทุกอย่างเลย เข้ามาสนับสนุนกันได้ค่ะ ใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็นนี่ อันนี้มะละกอเงินล้านค่ะ มะละกอสับเงินล้านค่ะทุกคน
แม่ค้ามาล้านลาอยู่นี่
ใช่ค่ะ ร้านลาอยู่ที่นี่ค่ะ ลูกค้าบอกว่าแม่ตุ้ยมาล้านลานะคะ เพราะว่าฝั่งที่แม่ตุ้ยอยู่มันจะเงียบ ก็เลยมาเลาะนะคะ อันนี้ก็เป็น แหนมหมู ไส้กรอกน่ากินมากค่ะทุกคน มารุมแกงไว้ให้แล้วเด้อเจ้านี้เด้อ ขายยังไงไส้กรอก
ไส้กรอกอันละ10 บาท
อันละ10 บาทไส้กรอกหมูนะคะทุกคน แหนมห่อแบบสไตล์บ้านเราค่ะ ห่อแบบ บ้านแม่ตุ้ยก็ทำแหนมนะคะ ทำแบบนี้แหละค่ะ แต่เป็นแหนมหนังนะคะ เขาทำอร่อยมาก เจ้านี้ก็อร่อยนะคะ ในอำเภอแก่งคอย กล้วย เจ๊ได้อะไรคะ คนสวยแก่งคอยค่ะคนนี้ ชื่อหุยค่ะ สำหรับคนที่ขี้เกียจก็มีคนปอกไว้ให้แล้วเด้อ บักฮุงก็มีคนสับไว้ให้ สับซอยกันสับกับบ่ทันพี่น้อง คิดอะไรไม่ออกก็อันนี้แหละค่ะ ส้มตำนี่แหละ คิดอะไรไม่ออก กิน โอ้ย ดูแม่ค้าให้แม่ตุ้ยไปตำค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่ามารีวิวเพิ่นให้ จ้า เจ้านี้นะคะ ค่ะ เพิ่นพามาโปรโมทให้เพิ่นให้ไปตำหนึ่งครกค่ะพี่น้อง บัก ผักกระถินก็ไปเอาเองทั้งถืออันนี้แม่
น้อยใจแค่น้อยน้อย
<laughs> มันถือกล้องอยู่นะคะโอ้ยขอบคุณค่ะ เจ้านู้นให้มะนาวค่ะ น่ารักค่ะแม่ค้าซอยเซเว่นแม่ตุ้ยจะมานี่ให้ประจำดู เนี่ยคือความมีน้ำใจของพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็ได้หนึ่งครกแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งเอาโลด โอ้ย โอ้ดูเนี่ย เห็นไหมแม่ค้าแก่งคอยน่ารักไหมคะทุกคน ให้ผักให้อะไรไปกินให้ทุกเจ้าแม่ตุ้ยไปที่ไหนก็ถือกลับบ้านเป็นเต็มไม้เต็มมือโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าได้แล้วหนึ่งครกเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยกล้วย เช้าๆบางถ้าแม่ตุ้ยว่างแม่ตุ้ยก็ได้เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะมะเขือน้อยก็มีค่ะทุกคน เจ้านี้ก็ขายถูกเนี่ย ผักนางอ่างหญ้าพี่น้องเนาะ มะเขือน้อยค่ะตำ มะละกอเจ้านี้กรอบนะคะ ถ้าตำบักฮุงเนี่ยบักฮุงบ่กรอบนี่แล้วเลยค่ะ แต่มะละกอกรอบนี่ตำไปยังไงก็อร่อย <laughs> หันมาเจ้านี้มีหัวปลีมีมะกรูดนะคะ มีมะกรูดมีกล้วย มีดอกกระเจียวมีหน่อไม้ โอ้ ปลาคอกับมี ปลาช่อนถุงเท่าไหร่คะปลาช่อน120ค่ะทุกคนปลาช่อนถุงละ120ไม่แพงนะคะ มีทุกอย่างมะเขือน้อยด้วย
ปลาช่อนนานะจ๊ะ
ปลาช่อนนาค่ะพี่น้องปลาช่อนนานะคะ
ปลาขอนาปลาขอนา
ปลา <laughs> ปลาคอบ้านเฮาแล้วใส่หลอดไว้หายใจพร้อมพี่น้องมีปลาเข็งพร้อมปลาเข็งนี่ไปป่นแม่ตุ้ยมักแบบใส่ป่นกับ บักพริกแห้ง
ไปปนกินกับผักอีหิน
เออ
ผักโขกเพก
ผักโขกเพกผักโขกเพกนะคะ ที่นี่แก่งคอยแก่งคอยบ้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาในซอยนี้นะคะ ตรงนี้เรียกว่าซอยเซเว่นนะคะ ตลาดซอยเซเว่นก็จะ วันนี้แม่ค้าเยอะค่ะ วันนี้แม่ค้าเยอะ ขายดีก็เก็บไปแล้วก็มีนะคะนี่ผักนางอ่างหญ้าอยู่ร้านนี้เด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ หันมาฝั่งนี้ช้าๆ วันนี้แม่ตุ้ยรีวิวให้ช้าๆเลยนะคะ ทุกคน เจ้านี้ก็เป็นผักเป็นถั่วงอกนะคะ ผักก็จะที่สระบุรีก็จะมีลงนะคะ ก็จะมีแม่ค้ารับมาขายด้วยนะคะ แบ่ง กันขายช่วยกันเนาะ มีตลาดใหญ่ตลาดค้าส่ง อันนี้ก็จะเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ร้านนี้เป็นเมนูอีสานหอย หอยหยังก่อเฮือ หอยตลับ <laughs> แม่ค้าก็สวยสวยแม่ค้ากำลังกินข้าวค่ะพี่น้อง หอยตลับ หอยกิบกี้ <laughs> หอย เราผัดใส่กับใบ ใบโหระพา อันนี้หมักเมาค่ะพี่น้อง หมักเมานะคะแซ่บแซ่บยายเอาหยังค่ะ เลือกเลยเด้อค่ะ อันนี้หมักเมาค่ะ ที่แก่งคอยก็มีนะคะ ผู้ใด คนอีสานมาอยู่ทั้งพี่ มีภาพยนตร์งัวพร้อม มีปูแดงนะคะ มีหน่อหวาย มีเห็ดบดค่ะ บักทัน อันนี้บักหอยค่ะพี่น้อง โอ้ หอยโข่งนาก็มี โถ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 โลละ120พะนะว่า ปลาข่อก็มีพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เห็ดปลาไหลก็มีถุงละ100ถุงละ20โอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ ส้มโอทองดี อันนี้ก็เป็นแบบอย่างของคนค้าขายเองนั่นนะคะทุกคนเริ่มได้เริ่มจากศูนย์ได้หมดทุกคนขอให้เรารู้จักประหยัดอดออมเนาะพี่น้องเนาะ ผักขั้นจอง อันนี้ผักหยังก่อนเหรอ
ผักกระแยง
เออ พี่น้องนี่ผักกะแยงผักกะแยงมีสี่ตัวจากอีสานบ้านนามาอยู่แก่งคอยโดนหลายก็ลืมฮอดผักกะแยง ช่วงนี้ก็ยังเช้าอยู่นะคะ ก็จะ แต่ก็ถือว่ามันก็เงียบอยู่นะคะ ถ้าเช้าเช้ายังไม่มีคนนะคะ เช้านี้ก็จะเป็นพริกหอมกระเทียมค่ะ ยายก็ขายไข่ต้ม ขายไข่ต้ม ขายขิงดองผักป่นนะคะ เจ้านี้ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ มีข้าวพร้อม ขายถุงพร้อมนะคะ อันนี้หมากอีหยังนี่
หมออีนูน
<laughs> หมากอีนุนนะคะ เจ้านี่เด้อโอ้ยเราเฮ็ดเป็นตาซื้อตาซื้อค่ะพี่น้อง นะคะ บวบ มาซื้อมาเหมาให้หมดแม่ค้าจะได้กลับเข้าบ้านเร็วๆ อันนี้ก็อย่างว่านะคะเรามีหน้าที่รีวิวเราก็ถ่ายรีวิวให้ดูนะคะ เผื่อมีคนสนใจอยากหาจับจ่ายซื้อปลาแห้งปลาบดพริกป่นนะคะ มีถั่วก็มีเขาเก็บมาขายจากสวนมีกระเจี๊ยบมีปลาตัวใหญ่ๆปลาจาก เขื่อนป่าสักเนาะ เอา นึกว่าใครนี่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 สวัสดีค่ะนะคะ ค่ะ ปลาร้าก็มีค่ะ นี่ก็จะเป็นเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมตลาดด้านในนะคะซอยๆวันนี้ก็ฝนตก นะคะ ฝนตก ตลาดก็เงียบค่ะ ถือว่าแต่ก็สู้ค่ะ แม่ค้าสู้ๆบรรยากาศในตลาดเช้าอำเภอแก่งคอยก็จะประมาณนี้นะคะ ร้านที่เป็นร้านค้าหลักๆ ก็จะอยู่ หัวตลาดนี้ค่ะ อาหารทะเลนะคะ ฝั่งนี้เป็นอาหารทะเลสดๆนะคะ อาหารทะเลสดๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นผักสด ข้างหน้าก็จะเป็นร้านดอกไม้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ปลาแห้งก็มีอ่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ปลาแห้งปลาป่น มีหมดเลย นี่ เจ้านี้ขายอหย่างนี้ขายกระเทียม หอมกระเทียมพริกแห้งมะขามเปียกยังเป็นอะไรที่ ต้องมีในครัวเรือนนะคะ ผักสดผักสะอาดค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ จนถึงเจ้านี้นะคะก็ถ่ายแล้วก็จะถ่ายให้ดู ยาวๆนะคะถ่ายให้ดูยาวๆ ผักสดน่าซื้อค่ะ ฝั่งนี้โอ้มีสับปะรดด้วยมีเผือกมีมันมีฟักทอง ค่ะ ขายดีบ่ไหมคะ พอได้เนาะ พอได้พออยู่ พอกินก็เอาละซุมื้อนี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นร้านดอกไม้นะคะ หอมแดง หอมแดงพริกแห้งมะขามเปียก ปลาร้าเป็นตัวเป็นขวด ตรงนี้ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งเขาเรียกซอยกลางนะคะซอย หลังคาสูงที่เพิ่นเอิ้นนะคะ นี่เป็นอาหารใต้นะคะเป็นใต้ โอ้มีก๋วยจั๊บพร้อมพี่น้องมีก๋วยจั๊บด้วยก๋วยจั๊บ เจ้านี้ confirm ค่ะว่าอร่อยเพราะว่าเคยกินแล้วนะคะนี่ ก๋วยจั๊บ เจ้านี้ก็อยู่ในตลาดนะคะ โอ้ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะนะคะอู้อาหารทะเลสดมากเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะเนี่ย นะคะ สดค่ะสดใหม่เสมอค่ะที่นี่เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะเจ๊ตุ่นนะขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ ได้ปะนี่ โอเค โรดนะคะช่อง YouTube แม่ตุ้ยนะคะทุกคน ว่างแม่ตุ้ยก็ถ่ายคลิปนะคะ ถ่ายแล้วค่อยขออนุญาตเพิ่น ก็จะโล่งๆหน่อย วันนี้ โล่งมาก นี่ค่ะ ตลาดเช้า โอ้โห บรรยากาศ อันนี้เจ๊คนสวยร้านนี้ขนมเปี๊ยะอร่อยที่สุดในอำเภอแก่งคอยค่ะ อันนี้เท่าแก่ใหญ่ค่ะ ทำเองลุยเองไม่รับพนักงานค่ะ <laughs> ไม่รับพนักงานเลย ทำไม่ทัน ฝากก่อนนะถ่ายคลิป ก็จะมีของแห้งนะคะ นี่เป็นตลาดเก่าค่ะ ย่านตลาดเก่าในอำเภอแก่งคอยนะคะ ทุกคน โอ้ ตอนนี้ก็เพิ่งจะ3 โมงกว่า เองนะคะ แต่ว่าเงียบมาก โอ้ยหอม หอมปลาร้าค่ะ โอ้โห เป็นกะละมังเลย เนี่ย ปลาร้าปลากระดีใส่ส้มตำนะคะ ทุกคนมีหลายแบบมีแบบโนงแบบบนโนงพี่น้อง อันนี้โนงโนง <laughs> พ่อค้าหล่อด้วยค่ะทุกคนนะคะ นี่มาในอำเภอแก่งคอยมีหลายอย่างนะคะเนี่ย ปลาถูก ตรงนี้เขาเรียกว่า ซอยมังกร โซนนี้ก็จะมีอาหารสุขภาพนะคะ โซนสุขภาพก็จะอยู่ฝั่งนี้ นี่ค่ะ ร้านเก่าแก่ดั้งเดิมนะคะ อยู่คู่แก่งคอยนะคะ ส่วน ร้านนี้ก็น่ากิน เราต้องมาเอาค่ารีวิวสัก3 กล่อง <laughs> ขายดีค่ะเนี่ย ต้องถ่ายให้ครบทุกคน <laughs> โอ้โห ความเงียบ มันยังเช้าอยู่ ไม่ได้ถือขาตั้งกล้องมาก็จับอยู่ เดินช้าอยู่นะคะทุกคน เดินช้าอยู่นะคะ โอ้ ปลาเค็ม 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 พริกแกง พริกแกงน่ากินมาก หอมมากค่ะทุกคน พริกแกง ปลาส้ม 30 บาท แซ่บๆค่ะ แซ่บๆแซ่บๆ เจ้านี้จะหมดแล้ว เจ้านี้ขายจะหมดแล้ว คุณยายขายหอมขายกระเทียม ขายดีบ่ยาย
พอขายได้จ้ะ
พอขายได้จ้า ข้าวหมากก็มี ผักสดๆค่ะมุมนี้ มุมนี้ก็จะเป็นกับข้าวค่ะ กับข้าวมีแกงจืดมีผัดเผ็ดปลาดุก พ่อค้าน่ารักค่ะ โอ้มีเงาะโรงเรียนพร้อม นี่
35กับ 45
มีเงาะโรงเรียนนะคะขนมเข่ง
35 45เท่าไหร่
ขนมนะจ้า10 บาท
อ่ะขนม ขนมมาเจ้านี้10 บาทนะคะ แบบประหยัด ขายดีบอ กล้วยฉาบก็มีเดินขายทุกคนต้องสู้ค่ะ เฮ้ยบังดูของเรามีจากหนาเนี่ยมีสี่มีสามหนา หน้าปลาแห้ง หน้าสังขยา อันมีข้าวก่ำมีข้าวขาว ปลาทู นี่ค่ะ กล้วยค่ะวีละ20 บาทวีละ20 บาทค่ะข้าวปุ้นขนมจีน นี่ ของที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน นี่ค่ะ มีทุกอย่าง ป้าดพี่น้องบักเขือเทศไหม เขือเทศไหมเป็นตะกินกับ ใช้ตำบักหุ่งเนาะ โอ้เอาไปตำส้มตำเนาะ ใส่ส้มตำแซ่บแซ่บขนาด ย่านางเพิ่นก็คั้นไว้ให้แล้ว <laughs> หอมดอกผักกระแยงขิงขาวอันนี้ส้มปลาน้อย ส้มปลาจ่อม บ้านเราเป็นส้มปลาน้อยเนาะส้มปลาจ่อมส้มปลาน้อย ปลาดุกปลาย่างค่ะ โอ้ยมีกบเอฟเอฟด้วย มีทั้งกบนั่งและกบนอนค่ะมีทั้งกบ อันนี้ปลา ห่อหมกอร่อยค่ะห่อหมกอร่อยอร่อยคุณยายนะคะ <laughs> สาวๆสวยๆ ไก่บ้านโอ้ผู้ใดสิมาเหมาตัวสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง ค่ะ จะทะลุมาตรงนี้ก็เป็นวัดนะคะ วัดแก่งคอย โอ้ นี่ก็มีบักส้มโอ
ไป20เลยค่ะ
3 หน่วย 50ขายดีบ่แม่ค่ะ
ค่ะ ขายดีอยู่พอได้อยู่
ขายดี พอได้อยู่เนาะ
พออยู่ได้อยู่
พออยู่ได้ค่ะ แต่ว่าคนไทยคลิปสิบ่อยู่สิบ่ได้แล้วค่ะพี่น้องคะ
ได้อยู่ถ้าสิว่าบ่ด้านยังบ่อยากก็ต้องอยู่
ใช่ใช่ ต้องอยู่ให้ได้เนาะ
ใช่
อุ้ยเนี่ย ผู้ใดเฮ็ดโรงงานทำงานโรงงานเด้อ ต้องดูเอากินกับหมู่เนาะนี่เองเมามอยซอย8เนี่ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะถ่ายสั้นๆนะคะ ก็ถ่ายยาว30 นาทีซะแล้วมั้งนี่ มุมนี้นะคะก็จะเป็น ตลาดเช้าอำเภอแก่งคอยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตลาดเก่า ก็ถนนทางโล่งค่ะวันนี้ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นวัดแก่งคอย วัดคู่บ้านคู่เมือง ของอำเภอแก่งคอยค่ะ มีวิหารหลวงพ่อลายอยู่ข้างในใครที่เข้ามาเที่ยว ก็ แวะชมตลาดเราด้วยก็ได้นะคะ จับจ่ายใช้สอย ก็มีกระเพาะปลาเป็นถุงๆน้ำพริกนะคะมะนาวแป้น นะคะมีหมด ฝั่งนู้นก็มีค่ะ เจ้านี้ใกล้จะหมดหม้อแล้ว หอมห่วยห่วย ใช่ค่ะใช่ ธรรมดานี่ก็ไม่เหลือแล้ว <laughs> ธรรมดาเนี่ย แม่ค้าก็จะโล่งกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเขากลับบ้านกันแล้วเพราะว่าขายดีแต่วันนี้มันเงียบ แม่ค้าบอกว่าตลาดเงียบ นะคะ